สวัสดีค่ะ ชาวราศีกรกฎ นิวจาก Queen of Cups by News นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปดูดวงประจำเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ ว่าด้วยเรื่องการเงิน การงานสุขภาพต่างๆนะคะ เอาล่ะ เออก่อนที่จะดูดวง เดี๋ยวมาคุยกันก่อน การดูดวงของเรานะคะ วันเดือนปีเกิดเป็นแบบของไทย สามารถดูได้ดูได้ที่ใต้คลิปเลยลิ้นพันกัน แล้วก็การดูดวงแบบเนี้ย มันจะเป็นการดูดวงแบบภาพรวมนะ ไม่ใช่การดูดวงรายบุคคล ดังนั้นรายละเอียดย่อมมีความแตกต่างนะคะ อันเนี้ยมันรายละเอียดต่างๆ มันขึ้นอยู่กับพื้นฐานดวงชะตาของแต่ละคน อันนี้ต้องขอให้เข้าใจตรงกันก่อน อ่ะ มาดูด้วยไพ่เลนมองก่อนนะว่ามีอะไรน่าสนใจบ้างเดือนนี้ โอเค ใบแรกเป็นไพ่ทางเลือกนะคะ ไพ่เส้นทาง ไพ่สวนสาธารณะ แล้วก็ไพ่ผู้หญิง เดือนนี้ไพ่บอกว่าคุณมีโอกาสที่จะได้เจอผู้หญิงคนหนึ่ง ซึ่ง เอ่ออาจจะเป็นเจ้านาย เป็นคนรัก เป็นเพื่อน หรือเป็นคนในครอบครัวนะคะ ผู้หญิงคนนี้เมื่อเจอกันจะเกิดทำให้คุณเขาจะส่งทางเลือกอะไรบางอย่าง คุณจะต้องตัดสินใจอะไรบางอย่างเกี่ยวกับสิ่งในชีวิต โดยมีผู้หญิงคนนี้นะคะ อาจจะเป็นตัวช่วยหรือเป็นสาเหตุในการตัดสินใจเพื่อเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งในชีวิตนี้สำหรับเดือนนี้นะคะ โอเค แต่เราว่าเดือนนี้นะมีการนัดหมายพบใครสักคนนะคะ เอาล่ะ มาลองโฟกัสในเรื่องของการงานนะคะ มาดูก่อนว่าคนที่ทำงานประจำในเดือนนี้ มีอะไรน่าสนใจบ้าง ไพ่ใบแรกนะคะ Five of Pentacles Ace of Pentacles แล้วก็ Two of Swords การงานในเดือนนี้บอกเลยว่าค่อนข้างที่จะมีปัญหาเกิดขึ้นแน่นอน สิ่งแรกที่เราเห็น Two of Swords หมายถึงการติดต่อสื่อสารหรือว่าอุปสรรคบางอย่างโดยเฉพาะการที่ต้องคุยกันนะคะ ส่งข้อมูลอาจจะมีการตัดสินใจอะไรบางอย่างนี่ก็ขึ้นมา เนื่องจากว่าเราว่าเดือนนี้คุณหลายๆคนกำลังมองว่างานที่เราทำอยู่เนี่ยมีความมั่นคงดีหรือเปล่านะคะ ถ้าเกิดคุณเป็นลูกจ้างหรือว่า สามารถที่เป็นในอาชีพที่สามารถโยกย้ายงานการงานอะไรบางอย่างได้ง่ายเนี่ย คุณกำลังมองว่าสิ่งที่คุณทำอยู่ตอนนี้รายได้และรายจ่ายมันไม่ค่อยสมดุลกัน กำลังตัดสินใจในอนาคตว่าจะไปต่อหรือพอแค่นี้นะคะ ขออนุญาตขยายความ งานนี้เป็นงานที่คุณรู้สึกว่ารักแล้วก็ชอบมากๆนะคะ The Lover เป็นงานในฝัน Seven of Cups แต่ว่ามันเป็นงานขายฝันน่ะ Queen of Cups มันเป็นงานขายฝันมันไปได้เรื่อยๆ มันใช้ความรู้สึกความชอบมากกว่าเหตุผล ทีเนี้ยพอมาถึงจุดที่คุณจะต้องตัดสินใจเมื่อมันมีรายรับรายจ่ายแล้วก็สิ่งที่คุณทำงาน เรามองว่าคุณกำลังพยายามจะขยับขยายหลายคนอยากจะลาออกจากงาน ไม่ใช่งานไม่ดีนะ ชอบงานนี้มาก แต่ว่ารายรับของมันไม่ค่อยคุ้มค่าในเมื่อที่จะสามารถใช้จ่ายในครอบครัว อันนี้คุณเริ่มมีมีความคิดหลาย ๆ คนอยากจะลาออกแต่ยังไม่ลาออกนะคะ ยังไม่ได้ง่ายขนาดนั้น เป็นแค่ความคิดชั่วคราวประมาณหนึ่งก็มันแวบเข้ามาในเดือนนี้ร่ำๆอยากจะลาออก ทุกอย่างมันโอเคหมดเลย แต่ผลตอบแทนมันไม่ค่อย work ทีนี้มาดูเนื้อหาการงานกันบ้าง ไพ่ Temperance แล้วก็ไพ่ Page of Cups เดือนนี้สถานการณ์มันค่อนข้างนิ่ง ๆ ทรงๆอะนะคะ ไม่ค่อย ถ้าเกิดคุณทำบริษัทที่ต้องมีลูกค้าคู่ค้าอะไรอย่างเงี้ย มันดูค่อนข้างเงียบ Temperance เดี๋ยวดี เดี๋ยวร้าย มีการปรับเปลี่ยนอะไรบทบาทหน้าที่ค่อนข้างเยอะ มีการปรับกฎ มีการปรับกฎ มีการปรับค่าตอบแทนนะคะ เพราะว่าต้องบอกเลยว่าผลประกอบการมันไม่ค่อย work สักเท่าไหร่ แต่ถ้าเกิดคุณเป็นข้าราชการเราว่าอันนี้ไม่มีผลนะคะ มีแค่มองว่าเอ่อมันก็เป็นไปตามกฎของมัน เพียงแต่ว่ารายจ่ายของเราหรือว่าสิ่งที่เราต้องรับผิดชอบมันมากยิ่งขึ้น บางคนผ่อนบ้านผ่อนรถตอนนี้กำลังเดือดร้อนนะคะ อาจจะมีการ ใช้ หลักฐานอะไรบางอย่างกู้ยืมเพื่อที่จะมาผ่อนบ้านผ่อนรถเอามาใช้จ่ายจุนเจือในครอบครัว ก็ในตัวงานไม่ค่อยมีปัญหาอะไร จะมีเรื่องผลตอบแทนผลประกอบการอะไรอย่างเงี้ยจะไม่ค่อยพอใจสักเท่าไหร่ก็เป็นเรื่องเรื่องของทางเลือกนะคะ มีเรื่องมาให้คิดมาให้เลือก แต่ตอนนี้มันยังไม่ค่อยมีงานอื่นเข้ามาสักเท่าไหร่ อืม หลายคนตัดสินใจไปบางอย่างแล้วว่า เอาว่าออกไปทำอะไร หลายคนอยากจะมีธุรกิจส่วนตัวนะคะ Two of Swords เป็นเดือนที่กำลังตัดสินใจยังไม่ได้ลาออกซะทีเดียว แต่ก็จะมีตัวเลือกมี choice แล้วก็หลายๆคนตัดสินใจไปแล้ว หรือบางคนยื่นไปแล้วว่าเอ่ออยากจะเปลี่ยนหน้าที่หรือว่าขอย้ายอะไรเงี้ย บางคนขอย้ายไปอยู่ที่อื่น หรือขอย้ายไปแผนกอื่นอะไรประมาณนี้นะคะในเดือนนี้ เอาล่ะ อ๋อหมายถึงว่าถ้าเกิดบริษัทเปิดสาขาใหม่ ก็มีเกณฑ์ที่คุณจะขอย้ายไปเพราะจะใกล้บ้านมากยิ่งขึ้น อันนี้ก็เป็นไปได้นะคะ ทีนี้ลองมาดูคนที่เป็นเจ้าของธุรกิจประกอบการกันบ้าง สถานการณ์แบบนี้เป็นอย่างไรบ้างเอ่ย คุณได้ Five of Wands Page of Wands อ่ะแต่ The Sun ขึ้นนะคะ ต้นเดือน โอ้โห อีรุงตุงนางบอกเลยวุ่นวาย หลายคนมากคนมากความ ยิ่งถ้าเกิดมีหุ้นส่วนนี่ตีกันอีรุงตุงนาง มีคนพยายามเข้ามาช่วยมาบอกทำแบบนั้นสิ ทำแบบนี้สิ ปันทำ ทุกคนมาช่วยเหลือ หวังดี แต่ว่ามันไม่เป็นไปในทางเดียวกันค่อนข้างวุ่นวายนะคะ Page of Swords คุณอาจจะต้องเจอคำพูดคำครหา วิธีการพูดอะไรของใครหลายๆคนทำให้รู้สึกท้อใจ ผลประกอบการงานของเราก็ไม่ค่อยดีเท่าที่ควรนะคะ เป็นการประคองตัวเอง บางคนเข้าเนื้อไปด้วยซ้ำ บางคนเงินมันก็พอได้แต่ว่า มันอาจบางคนอาจต้องเอาเงินเก็บเข้ามาใช้มามาเกลี่ยให้มันเรียบร้อยหรือว่าบางคนก็เรียกว่าพอดีตัวอะไรเงี้ยนะคะมันก็มีอยู่สองกรณีประมาณนี้แต่ว่าพอพูดถึงผลกำไรไม่ค่อย work แต่คุณได้ The Sun ปลายเดือนจังหวะสวยและดีมากๆนะคะดังนั้นช่วงประมาณตั้งแต่วันที่ สิบเก้า ยี่สิบ เป็นต้นไปไอ้ทุกอย่างที่มันวุ่นวายที่มันเครียดๆอยู่เนี่ยมันจะค่อนข้างคลี่คลายไปในทางที่ดีพระอาทิตย์ขึ้นแล้วดอกไม้เฟื่องฟูอลังการนะคะปัญหาทุกอย่างจะหายป๊อบไปกับไปกับตาเลยอ่ะพอ The Sun ขึ้นปลายเดือนเป็นช่วงกอบโกยทุกทุกอย่างจะกลับมาคุณจะเจอลู่ทางเจอหนทางที่ดีลูกค้าที่หายไปก็จะกลับมานะคะก็อดทนแล้วก็สู้ให้ถึงสิ้นเดือนนะ ทีนี้มาดูคนที่กำลังหางานกันบ้างค่ะ คนที่หางานนะคะคุณให้ The Devil The World Seven of Wands อ่า เราไม่ชอบ The Devil เพราะว่าเราเคยเจอแบบนี้แล้ว แล้วแล้วลูกแล้วลูกดวงของเราอ่ะไปเจอเส้นสายไปเจอผู้ประกอบการใช้เส้นเข้าไปทั้งทั้งที่เขามีโอกาสดีกว่าแล้วมันหลุดแต่ถามจากไพ่ตรงนี้เอาเลย The Devil กับ Seven of Wands สองตัวนี้ไพ่สวยมากหมายถึงการแข่งขันไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามถ้าเกิดมีการแข่งขันเกิดขึ้นคุณจะมีสติปัญญาและความรู้เหนือกว่าคู่ต่อสู้มีโอกาสที่จะได้แต่มันติดตรงที่ Devil ดังนั้นนะคะไพ่ตรงนี้บอกว่า ถ้าคุณสัมภาษณ์งานสมัครงานหรือแม้กระทั่งสอบอะไรบางอย่างเนี่ยคุณมีโอกาสถ้าเป็นข้อเขียนคุณมีโอกาสสูงมากๆแต่พอมาถึงจุดจุดหนึ่ง Devil มันต้องเป็นที่วัดใจอาจจะเจอปัญหาก็คือว่ามีคู่แข่งที่ใช้เส้นสายหรือถ้าเกิดคุณอยากจะเอาชนะบางทีมันต้องมีใต้โต๊ะมันต้องมีการคุยกับผู้หลักผู้ใหญ่อะไรแบบเนี้ยเราก็ไม่ได้ค่อยเห็นด้วยแต่ว่ามันก็ นะเราก็ต้องพูดไปตามไพ่อะไพ่บอกว่ามันมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นนะคะทีนี้มาดูแนวโน้มของคุณว่าคุณมีโอกาสที่จะได้งานนี้ไหม ไพ่บอกว่า Three of Swords อ่ะยากค่ะเอาจริงๆค่อนข้างยากทุกอย่างดีหมดแต่ว่ากลัวว่าจะไปแพ้เรื่องเส้นแต่ถ้าเกิดคุณเป็นคนที่มีเส้นเองอันเนี้ยก็อาจจะเป็นไปได้มีเส้นตรงนี้คือรู้จักผู้หลักผู้ใหญ่หรือรู้จักคนในองค์กรนั้นหรือแม้กระทั่งว่าใช้วิธีการที่ไม่ถูกต้องคือมีใต้โต๊ะอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ถ้าเกิดคุณไม่ไม่ได้อยู่ในวงการนั้นก็อาจจะโดนเบียดตกกระเด็นไปเพราะเจอ The Devil ทั้งทั้งที่ตัวคุณเองสติปัญญาแล้วก็ ความสามารถเก่งมากๆแต่ผู้ใหญ่เขาหลับหูหลับตาคุณคะอืมนะแต่ว่านี่ต้องบอกก่อนนะมันไม่ใช่สำหรับทุกคนและมันก็เป็นเฉพาะเรื่องเดือนนี้นะคะหลายๆคนพื้นดวงชะตาอาจจะไม่เป็นแบบนี้ก็ได้อันนี้มันเป็นแบบภาพรวมบางคนอาจจะสอบได้อันนี้ก็นะอยู่ที่อยู่ที่พื้นฐานของแต่ละคนพื้นฐานดวงนะคะนี่เป็นแนวภาพรวมอย่าเพิ่งหมดความหวัง ทีนี้มาดูนักเรียนนักศึกษากันบ้างจะเปิดเทอมเปิดมั่งไม่เปิดมั่งเนี่ยนะคะเป็นอย่างไรเอ่ยในเดือนนี้ไพ่บอกว่า Chariot กับ Hangman ยังไปไหนไม่ได้พร้อมมากอัศวินขึ้นม้าเตรียมไปแล้วแต่โดนพันธนาการผูกแขนผูกขาเอาไว้หน้าเขียวเลยนะคะถ้าเป็นตัวอื่นก็จะเป็นสติปัญญาที่มองกระจ่างใสแต่สำหรับนี้เครียดค่ะยังหาทางออกไม่เจอเหมือนโดนหน่วงอ่ะมันยังไม่ทำอะไรไม่ได้เต็มที่ทั้งที่ตัวเองพร้อมมากๆตอนเนี้ยพร้อมสู้นะคะ แต่ว่า Two of Wands เราเห็นว่าหลายที่หลายคนจะต้องเรียนทางไกลเรียนออนไลน์ซะมากกว่าสอง สองไม้เท้าหมายถึงอินเทอร์เน็ตหมายถึงการออนไลน์อะไรเงี้ยนะหรือว่าจากสถานการติดต่อจากสถานที่ไกลก็จะเป็นแบบนี้อาจจะยังไม่เต็มรูปนะคะคือยังไม่ได้เปิดเพื่อที่จะเรียนแบบเต็มที่แต่คุณจะได้รับมอบหมายหรือให้ทำงานอะไรบางอย่างเป็นการออนไลน์หรือเป็นการติวเป็นการเตรียมพร้อมก่อนที่จะเจอสถานการณ์จริง Hangman ตอนนี้ทำอะไรไม่ได้กระดุกกระดิกไม่ได้เลยหรือแม้กระทั่งว่านักเรียนนักศึกษาที่จะไปฝึกงานคุณก็ ยังไม่สามารถเริ่มได้สักทีเดียวนะคะอาจจะมีการประชุมออนไลน์เกิดขึ้น เอาล่ะ ทีนี้มาดูกันเรื่องเงินกันบ้างขอดูสถานการณ์การเงินชาวราศีกรกฎด้วยค่ะในเดือนนี้ อะไรดีแล้วก็ว่าดีนะแต่เธอจะบอกว่าอะไร The Sun ออกไปแล้วอะไอ้ไพ่หวยอะ <laughs> โอ้ Justice นะคะทำอะไรได้อย่างนั้น Ace of Swords Five Four of Cups เรื่องเงินสิ่งที่ชัดเจนที่สุดคือทำงานแล้วได้เงินถ้าถูกออกจากงานก็จะได้เงินชดเชยค่ะตามความที่ตามสิ่งที่ควรจะเป็นใครที่มีปัญหาฟ้องร้องเรื่องเงินพอ Justice ขึ้นมากับ Ace of Swords ขึ้นมาเดือนนี้จะได้ข้อตกลงให้มันชัดเจนนะคะตามตามที่มันควรจะเป็นตามตัวบทกฎหมายที่ใช้ได้นะคะทีนี้ Four of Cups บอกว่ามันอาจจะเอ่อ เป็นจำนวนเงินที่เราอยากได้แต่ไม่เท่า จำนวนเงินที่ได้มาไม่เท่าที่เราคาดหวังต้องบอกไว้อย่างนี้ Four of Cups เนี่ยอยากได้ไอ้สามถ้วยเนี้ยถ้วยเนี้ยใส่เต็มๆมาคือมันไม่พอมันไม่ใช่มันไม่ได้เป็นความคาดคาดหมายของเราแต่ว่าถ้าพิจารณาแล้วมันคือสิ่งที่เหมาะสมนะคะส่วนสถานการณ์ทั่วไป ทำงานเงินเดือนตอนนี้ถ้าคุณอาจจะมีตกเบิกถ้าคุณคาดหวังตกเบิกก็ต้องบอกก่อนนะว่าโบนัสอะไรอย่างเงี้ยน้อยกว่าที่ควรจะเป็นหรือแม้กระทั่งไม่มีเลยก็จะเป็นแบบอย่างอื่นมาปลอบใจนะคะแต่ว่า Justice กับ Ace of Swords บอกว่าทำแล้วได้อันนี้ไม่โดนโกงไม่ต้องกลัวโดนโกงนะคะในเดือนนี้ มาดูด้านสุขภาพกันบ้าง สุขภาพคุณได้ Two of Pentacles Two of Cups Knight of Wands อ่ะ อ่าช่วงต้นเดือนเนี่ย อาการช่วงต้นเดือนจนถึงกลางเดือนนะคะ เรารู้สึกว่าคุณอาจจะให้ระวังอาการปวดหัวไมเกรนหน้ามืดอะไรประมาณนี้กลางเดือนให้ระวังท้องอืดแต่ว่าโดยรวมแล้วถือว่าแข็งแรงดี ไปปลายเดือนมีการเกณฑ์มีเกณฑ์การเดินทางไปนู่นมานี่นะคะ ก็ขยับขยายร่างกายถือว่าใช้ได้ ช่วงช่วงแรกๆเนี่ย ช่วงประมาณอาทิตย์แรกเราให้ให้ระวังเรื่องเกี่ยวกับระบบสายตาระบบไมเกรนลุกและวูบอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็อยากให้กินน้ำให้เยอะขึ้นประมาณนี้กินผักกินไฟเบอร์ให้มันเยอะขึ้นแล้วก็ออกกำลังร่างกายไพ่บอกว่าโดนแดดบ้างก็ดีจะดีนะคะ แล้วก็ถ้าใครที่ชอบปั่นจักรยานอันนี้ก็เป็นจังหวะที่ดี เพราะรู้สึกว่าคุณเก็บเนื้อเก็บตัวตลอดทั้งเดือนเลยปลายปลายเดือนจะได้ออกปลดปล่อยค่ะ มีอะไรเพิ่มเติมอีกไหม อ่าใครที่กำลังจะโดนผ่าตัด มีเกณฑ์นี่นะคะ มีเกณฑ์ที่บางคนโดนหมอสั่งหรือว่า มีเกณฑ์ที่จะทำผ่าตัดไม่ใช่ผ่าตัดเล็กเรื่องผ่าตัดใหญ่หรือว่ากำลังจะทำศัลยกรรมอะไรอย่างเงี้ยเดือนนี้ก็ไพ่บอกว่า ทำได้ก็จะได้เดี๋ยวว่าถึงคิวขึ้นเขียงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ต้องดูแลตัวเองนิดนึงอย่างที่บอกค่อนข้างเครียด แต่ว่าไพ่บอกไม่ต้องห่วงนะ Four of Pentacles คือถ้าทำตามที่หมอสั่งแล้วก็ตามที่เขาบอกกินยาตามที่บอกหมอให้ทำอะไรก็ทำอะไรเงี้ยก็จะไม่มีปัญหาไม่มี ผลข้างเคียงอะนะคะ หรือใครที่กำลังกังวลเรื่องจะไปฉีดวัคซีนวัคซีนอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็อาจจะมีอาการข้างเคียงนิดนึง แต่ขอให้ดูแลตัวเองดีๆ Four of Wands ถือว่าแข็งแรงใช้ได้นะไพ่สองตัวนี้ขึ้นมา ดูแลตัวเองให้ดี กินอาหารให้ดีนะคะ นอนให้พอ แต่เดือนนี้มีโอกาสที่ถ้าไม่ต้องมีเรื่องเกี่ยวกับ โรงพยาบาล เกี่ยวกับการผ่าตัด เกี่ยวกับเกี่ยวกับ medicine เกี่ยวกับยาอย่างเงี้ยเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ อย่ากังวลมากจนเกินไปไพ่ Four of Wands ขึ้นมาบอกว่ามั่นใจนะคะ ถือว่าแข็งแรงพอสมควรรอดนะคะ อ่ะทีนี้เรามาดูคำแนะนำของไพ่กันละกัน Rise and Shine นะคะ เดือนนี้เป็นเดือนที่เหมาะที่จะลุกขึ้นมาทำอะไรดีๆ เต็มที่คุณจะทำอะไรเดือนนี้เหมาะสมที่สุดนะคะ แต่ก็รอเวลาจังหวะนิดนึง เอ่อ เป็นช่วงที่ คุณจะมาบรรลุสิ่งที่คุณตัดสินใจหรือว่าลังเลมาตั้งนานเนี่ยเดินทางมาถึง Rise and Shine ใครที่ไม่เคยได้ทำผลงานอะไร หรือว่าเป็นคนเหนียมๆอายๆในที่ทำงานเดือนนี้คุณจะมีโอกาสได้โปรโมตตัวเองหรือว่าได้ทำในสิ่งที่ตัวเองอยากทำนะคะ คนจะรู้จักคุณมากขึ้น คนจะหันมามองคุณมากขึ้น Rise and Shine ถ้าคุณถ้า เขาบอกว่ามันมีโอกาสมาถึงถ้าคือแต่ว่าคุณจะต้องคว้าโอกาสลุกขึ้นมา ถ้ามันไม่มาถึงสักทีคุณต้องเดินเข้าไปหามันนะคะ อืมและไพ่อีกใบหนึ่งบอกว่า take bite size steps มันอาจจะเริ่มต้นเล็กๆน้อยๆ คือพอคุณจะทำอะไรบางอย่าง มันแน่นอนว่าคุณต้องเริ่มจากเล็กๆน้อยๆ ดังนั้นไม่ต้องห่วงก้าวเล็กๆ เดี๋ยวคุณก็เดินไปทัน คุณไม่ต้องไปวิ่งตามเขา ขอให้เดินในตามจังหวะของเรา แต่เดือนนี้พระอาทิตย์ของคุณมันส่องแสงแล้วนะคะ ก็ถือว่าเป็นโอกาสของคุณ เป็นช่วงที่อยากทำอะไร อยากจะเริ่มต้นอะไรสามารถเริ่มได้เลยนะทำเล็กๆน้อยๆไปก่อนแล้วเดี๋ยวผลของมันจะ เห็นผลทีหลังนะคะ ก็เริ่มเล็กๆ อย่างมั่นคง เดือนนี้ขอให้ทุกคนโชคดีในเรื่องหน้าที่การงานและการเงินและสุขภาพเลย อย่าลืมไปดูเรื่องความรักด้วยนะจ๊ะ แล้วก็เจอกันเดือนหน้า สวัสดีค่ะ